สวัสดีค่ะ เพื่อนๆช่องGuไม่Ru Channel เจอกันค่ะกับลูกตาลสเกลเซอร์ และคลิปนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงนะคะข่าวคราวของ2สเกลเซอร์จากลิเวอร์พูลของลูกตาลกันค่ะ นั่นก็คือเคอร์ติสโจนนะคะแล้วก็เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนค่ะ นี่คือสเกลเซอร์คู่แรกของสโมสรลิเวอร์พูลค่ะ ที่สามารถทำประตูได้นะคะในเกมลีกเกมเดียวกันนะคะให้กับทีมค่ะ นับตั้งแต่นะคะร็อบบี้ฟาวเลอร์นะคะแล้วก็สตีเวนเจอราร์ดค่ะที่ทำเอาไว้เนี่ยเมื่อปี 2007 เลยละค่ะเคอร์ติสโจนนะคะแล้วก็เทนต์อาร์โนเนี่ยเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะคะในช่วง 9 เกมที่ผ่านมาค่ะ นับตั้งแต่โจนเนี่ยนะคะได้รับโอกาสลงสนามตัวจริงนะคะอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เกมกับเชลซีนะคะและตัวเทนเองเนี่ยก็ได้รับนะคะกับบทบาทใหม่ค่ะในการปรับให้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์นะคะในเกมรุกตั้งแต่เกมกับอาร์เซนอลอีกด้วยค่ะ ถึงตอนนี้แล้วเนี่ยนะคะต้องบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยแสดงความยอดเยี่ยมนะคะออกมาตลอดนะคะ 9 เกมที่ผ่านมา และดูเหมือนว่าทั้งคู่เนี่ยนะคะก็ยังมีอะไรดีๆค่ะ ที่จะแสดงออกมาให้กับพวกเราเหล่าเดอะค็อปเนี่ยนะคะได้เห็นกันอีกเยอะแยะเลยละค่ะเหลือการแข่งขันอีกแค่ 2 นัดเท่านั้นค่ะ ยังไงแล้วแฟนๆลิเวอร์พูลเนี่ยนะคะก็คงต้องมาช่วยกันลุ้นค่ะ เพื่อให้ทีมได้ไปแชมเปี้ยนลีกให้ได้แล้วล่ะค่ะ แล้วเพื่อนๆช่องGuไม่Ruมีใครเป็นแฟนๆลิเวอร์พูลบ้างคะลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ